สวัสดีค่ะสาวๆทุกคนแล้ววันนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับไบเนสหน้าสดจ้า ห่างหายจากการทำคลิปไปนานมากทุกคนคิดถึงกันไหมเอ่ยเออหน้าเนอร์คือแบบ วันนี้มาแบบใน feel หน้าสดหนึ่งกลุ่มหนึ่ง match อะก็ไม่พ้นกับเรื่องงาน makeup อีกอยู่แล้วแหละ แต่ว่าวันนี้เนี่ยคือไบจะมีแผนออกไปข้างนอก มีแบบว่า เออไปแบบเที่ยวถนนย่านพระอาทงพระอาทิตย์เนาะคือแบบไปอัปเดตคาเฟงคาเฟ่กันหน่อยเพราะว่าเออหลาย ๆ คนเนี่ยมันเป็นไวรัลมากแตกแตนเวอร์เนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เนี่ยจะไปไหนกันบ้างนะคะ แผนมีอะไรกันบ้าง แต่วันนี้เนี่ยยังไม่ได้เตรียมผิวหรือไม่ได้ลงผิวอะไรมาเลยนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะไบก็จะเลยมาลองใช้นะคะ cushion ที่เขาแตกแตนดังมากๆนะตอนนี้เป็นไวรัลแบบทุกแพลตฟอร์มเลยก็ว่าได้นะคะนั่นก็คือทารานี่เลยนะคะ ทุกคนเห็นไหมต้องแบบถือสองมือเลยนะคะ นั่นก็คือ SKINTIFIC นะคะ Cover All Perfect Cushion นั่นเองนะคะ ทุกคนเนาะเป็น cushion ตัวเด็ดตัวดังแบบที่แบบแตกแตนมากทุกคนคืออยากลองมากอ่ะเดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยดีกว่าว่า ใช้กับผิวหน้าเราเนี่ยเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าไบเนี่ยอยากจะลองใช้เหมือนกันแล้ววันนี้เนี่ยจะมีทดสอบให้ดูเล็กน้อยกรุบกริบนะในระหว่างวันเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงไป swatch มาแล้วนะคะ ทุกคนนี่ก็จะไล่ให้กันเลยเนาะจะบอกว่า cushion รุ่นนี้เนี่ยเขามีกันทั้งหมดเจ็ดเฉดสี แล้วก็มีค่ากันแดดนะคะ เอส พี เอฟ นะคะ สามสิบห้า พี เอ สี่บวกด้วยกันเนาะ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง สาม เอ สาม สี่ ห้า และหกนะคะเอาง่ายๆเลย undertone มีความออกเหลืองนะคะ ผิวคนไทยสามารถใช้ได้แล้วไปชอบเนื้อมากตอนที่แบบ swatch first impression แรกคือรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยเป็นการลองใช้ครั้งแรกแล้วทดสอบแบบ real ๆให้ดูเลยว่าวันนี้จะใช้จริงๆอะสีได้มากนะคะทุกคนสรุปแล้วนะคะมันจะใช้เป็นเบอร์ศูนย์สองนะคะ สีนี้เนาะเบอร์ศูนย์สองนะอย่างที่ไบบอกไปเออผิวแบบมันค่อนข้างที่จะโอเคนะคะ ทุกคนด้านในนะคะ เขาจะให้พับมานะคะ ทุกคนพับเป็นทรงหยดน้ำเนาะไบจะรู้สึกว่าพับเนี่ยมีความนุ่มเลยนะอ่ะแล้วเดี๋ยวเรามาแกะลองใช้กันเลย ว่าแบบเออลงทั่วหน้าแล้วเป็นยังไง เดี๋ยวจะลองให้ดูเป็นฝั่งแบบครึ่งหน้าก่อนเนาะแล้วฝั่งเนี้ยคือยังมีรอยสิวเอาจริงป่ะช่วงเนี้ยแบบมีสิวเฉยเลยทุกคน เริ่มแล้วนะ ความมหัศจรรย์อยู่ตรงนี้นะคะสามสองหนึ่งปึ้ง ปึ้งปึ้ง เอาจริงๆปะขอลงเลยแล้วกันเนาะจะบอกว่าแบบเนี่ย พอลงไปแล้วเห็นปะความปกปิดคือดีงามมาก แล้วแบบเนื้อเขามีความแบบปกปิดได้ค่อนข้างดีใช่ไหมคะทุกคนเนี่ยเห็นปะคือเนี่ยเกลี่ยแบบจางๆเองนะลงแบบบิ้วผิวแบบเบาๆเองนะ ทุกคนดู ผิวสวยมากแล้วก็ได้การปกปิดที่ดีมากๆนะคะ จะบอกว่าแบบ มันมีความหน้า glow skin และมีความฉ่ำอยู่ในตัวเนาะ สวยมาก แล้วก็แบบ layer ใบบิวผิวน้อยมากเลยนะดูดิครึ่งหน้านะคะ ฝั่งที่ด้านที่ลงนะคะ เบอร์ศูนย์สอง กับ ฝั่งที่ยังไม่ได้ลง แต่จริงๆแล้วว่าในกล้องมันจะดูขาวใช่ไหมแต่ว่า ใบรู้สึกว่าผิวว่าเบอร์ศูนย์สองอะเออมันโอเค แต่ถ้าเป็นเบอร์สามอาจจะดูเข้มไปนิดนึง ก็เลยเออเลือกใช้เป็นเบอร์สองเนาะทาดา finish ผิวแล้วนะคะทุกคนนี่เป็นไงกันบ้าง จะบอกว่าวันนี้นะคะ เป็นการแต่งหน้าใน ยี่สิบ กว่ารอบได้เลยมั้งทุกคนคือไบร์ทอะไม่ได้เซตแป้งนะคะ วันนี้ไปใช้งานผิวนะคะ cushion นะคะ เดี่ยวๆเบอร์สองนะคะ ลง pure ๆไม่ได้เซตแป้งนะคะ แล้วก็แต่งหน้า makeup แบบเบาๆ เผยผิวไปรู้สึกว่าวันนี้ผิวมันดูแบบ finish ได้ความแบบฉ่ำแล้วก็มีความปกปิดที่ค่อนข้างดีเนี่ย ในกล้องอะเล่นแสงสวยมากเลยนะ ผิวแบบนวลมากๆ ให้การปกปิดแล้วก็งานผิวยังคงสวยอยู่ ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขานะคะยังมีบำรุงนะคะ ทุกคนมี centella นะคะ ceramide นะคะ แล้วก็ไฮยาลูรอนนะคะ เติมความชุ่มชื้นให้กับผิวเนาะที่สำคัญในตัวนี้นะคะปราศจากน้ำหอมนะคะ แอลกอฮอล์พาราเบนนะคะ สารที่ก่อให้เกิดการระคายเคืองนะคะ ใช้ได้แน่นอนนะคะ ทุกสภาพผิวไว้บอกเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้ทดสอบแล้วออกไปข้างนอกที่เราจะไปเนี่ย คาฟงคาเฟ่ร้านอาหารอร่อยต่างๆ location ไหนที่ต้องไปจัด location ไหนที่ต้องไปถ่ายรูป อันไหนที่เป็นมีมอันไหนที่เป็นไวรัลตอนนี้ของถนนพระอาทิตย์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า กับผิวสวยๆตอนนี้จ้า ทุกคนไปมาถึงแถวถนนพระอาทิตย์แล้วนะคะละแวกนี้เลยนะคะ ทุกคนนี้ เดี๋ยวเราจะไปเริ่ม location แรกนะคะ ชื่อร้านว่าเฟสจุยเป็นร้านน้ำผลไม้ที่แบบว่า chic chic feel ทานหน้าร้านแล้วเดี๋ยวจะถ่ายรูปไปให้ดูกับโลแรกค่ะ ว่าเป็นยังไง แสงก็แบบแสงท้องฟ้าวันนี้ไม่ค่อยเป็นใจเลยอ่ะนอยอ่ะ
Wait a minute, I can let you go before I kiss ya. Wait a minute, I just need a minute or two.
ทุกคนจะบอกว่าไปกินน้ำหมดแล้วไปสั่งเป็น อะไรไปนะ เออ fruit punch ใช่ปะ fruit punch แล้วเขาแบบใส่ฝรั่งใส่ สาวรส แล้วก็ใส่ฝรั่ง อ้าว แตงโม แล้วก็ส้ม แล้วก็อะไรอีกอันหนึ่งนะ มะเฟืองที่ เท่าที่จำได้นะใส่ไปประมาณนี้ทุกคนคือแบบอร่อยมากแบบ คือมันเป็นน้ำผลไม้สกัดเย็นที่แบบว่าแบบ clean แล้วก็แบบ อร่อยเจ้มจนอ่ะทุกคนมันไม่ได้แบบ เขาเขาบอกว่า no water no sugar อ่ะเดี๋ยวเราไปโลต่อไปเลยดีกว่า ร้านนี้ก็แบบน่ารักดีทุกคน แต่คือมันเป็นร้านเล็กๆเนาะแบบว่าคนก็จะแบบมาถ่ายกันเยอะแยะแล้วเดี๋ยวจะแปะรูปขึ้นให้ดูว่าไปถ่ายไปประมาณไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวไปร้านต่อไปกัน
All because of you. You and I were so sweet, so sweet. Talking till we asleep, asleep. Every night I fall deep, fall deep, but love.
Sun.
คนคือแบบว่ามันชุลมุนมากคนเยอะมากแล้วก็เลยเปลี่ยนชุด outfit ก็เป็นโทนเขียวๆเข้ากับร้าน เข้ากับมะพร้าวป้าทุกคนว่าไง summer หนึ่งกลุ่ม
น้ำมะพร้าว
ฮะ หมดมะพร้าวเหรอ หนึ่งกลุ่มรู้ไหมไอติมอร่อยเนาะ
ใช่
มันมีความแบบ คือมันแปลกใหม่ดีตรงที่ว่าเขาเอา เขาเรียกว่าอะไรอะคิวทองม้วนเหรอ
มันมีคุกกี้กับอ่าตัว โคนไอติมแต่ไม่รู้ว่าเขาทำแบบไหนนะ
เออโดยรวมแล้วเอารสชาติโอเคอร่อยนะทุกคน ใบไม่เคยกินไอ้อะไรนะไอติมรสเลยนะ
พิตาชิโอ
พิสตาชิโอไม่เคยกินเลยครั้งแรกแปลว่าอร่อยมากอ่ะ
จะมันๆแล้วก็มีกลิ่นหอม
อืมใช่ใช่อาจจะบอกว่าตอนนี้ผิวหน้านะคะแต่งไปตอน สามโมงตอนนี้เป็นเวลาประมาณนะเกือบเกือบห้าโมงกว่าแล้วผ่านไปสองสามสองสามชั่วโมงได้ยังโอเคอยู่รอดอยู่
แล้วหน้าทำอะไรมาเนี่ยทำไม ผิวดีกว่าปกติ
ผิวดีหนึ่งกลุ่มนะคะ วันนี้ไงใช้ cushion นะคะตัวเด็ดตัวดัง เห็นไหมยังมีคนชมเลยว่าผิวสวยทุกคนดูดิ เดี๋ยวร้านต่อไปนะเดี๋ยวจะไปคาเฟ่ข้างบนนี่แหละทุกคนคือจะบอกว่า มันเป็นย่านที่ติดติดกันแล้วแบบมีหลายๆร้านเยอะมากอ่ะ ก็เลยเออ เก็บเก็บโลให้หมดหนึ่งกลุ่มหนึ่งแมทให้ทุกคนแบบเห็นว่าเออย่านนี้มันก็มีอะไรมาน่าเที่ยวอยู่เหมือนกันเดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นสองกันเลยนะคะกับคาเฟ่อีกร้านหนึ่งเนาะก็จะเป็นร้านแบบ โทน clean clean feel เรื่อยเปื่อยเวอร์
I can let you go before I kiss ya. Wait a minute, I just need a minute or two. Minute with you is all I want. A minute with you is all I want.
ตอนนี้นะคะอยู่ร้านคาเฟ่ชื่อว่า Plus Bangkok นะทุกคนคือขึ้นมาจากตึกตรง Coconut Culture ไอศครีมได้เลยคือเขาอยู่ชั้นสอง แล้วก็เป็นคาเฟ่เปิดใหม่เปิดได้กี่เดือนนะหนึ่งเดือนเป็นย่านถนนพระอาทิตย์ร้านที่แบบ mood ดี feel ดี เดี๋ยวถ่ายรูปเก็บมาให้ดูคือจะบอกว่าตอนนี้เริ่มแบบเย็นแล้วนี่จะมากี่โมงแล้วคิด กี่โมงแล้วนะ ห้าโมงครึ่งทุกคน อืม สั่งมาเป็นชาไทยชาซีรอนนะคะทุกคนเห็นเขาบอกว่าเป็นของปักใต้ที่เขาเขียนไว้ในเมนู จะบอกว่าที่จริงแล้วอ่ะคาเฟ่พัดอ่ะเขามีสาขาแรกอยู่ตรงบางขุนเทียนทุกคนก็ถ้าใครสะดวกไปสาขาไหนก็ มากันได้แต่จริงๆอ่ะอยากให้มาสาขาถนนพระอาทิตย์นะ mood มันเป็น mood อีก feel หนึ่งเลยที่แบบไม่เหมือนบางขุนเทียนทุกคนยังไงก็อย่าลืมลองมาดูเดี๋ยวไปดูรูปกันว่าเป็นยังไง
Asleep. Every night I fall deep, fall deep in love, yeah. Cause you really get me, get me. Make me fall to my knees, my knees.
Every night I fall deep, fall deep in love. Yeah.
คนคะตอนนี้นะคะไปอยู่ร้านคุณแดงก๋วยจั๊บยวน สาขาถนนพระอาทิตย์เนาะจะบอกว่าร้านเนี้ยไบเคยกินสาขาใกล้ๆบ้านก็คือสาขาวังหลัง แต่วันนี้มาแถวย่านนี้ใช่ไหมก็คือร้านเนี้ยมันดังอ่ะ ก็เลยแบบเออ ต้องแวะมากินทุกคนแต่คือก๋วยจั๊บยวนอะไบเคยกินของสาขาวังหลังแล้ว อร่อยมาก เดี๋ยวเรามาลองเมนูแรกที่เราได้นะคะ ก็คืออะไรนะปอเปี๊ยะปอเปี๊ยะทอดนี่ทุกคนเมื่อกี้มันหล่นนะคะคัดคัดเอาออกจิ้มกับน้ำจิ้มอร่อยจะบอกว่าแบบมันหอมพริกไทยมากก๋วยจั๊บยวนนะคะทุกคนนี่อืออุ้ยน้ำซุปอร่อยอ่ะ เข้าใจคำว่าเจ้มจนกลมกล่อมป่ะทุกคนก็คือแบบเส้นเส้นหมูดงหมูเด้งเลยอ่ะเข้าใจ feel ปะนี่หมูเด้งอร่อยแบบไม่ต้องปรุงถ้าใครแบบหาร้านก๋วยจั๊บยวนอะไรเงี้ยร้านนี้เป็นร้านที่แนะนำทุกคนตอนเนี้ยกินคุณแดงก๋วยจั๊บยวนเสร็จครับที่เรียบร้อยแล้วคือบอกว่าอิ่มมากแต่คือด้วยความรสยำอะไรเงี้ยเนาะมันจะอ่อนกว่าวังหลังที่ไปแบบเคยกินทุกคนเข้าใจ feel ปะแต่ด้วยความที่ว่าคิวบอกว่ามันแบบอาจจะเป็นเพราะย่านแบบฝรั่งเยอะรสชาติมันเลยอาจจะแบบ drop ลงมานิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่โดยรวมแล้วแค่ว่าวังหลังมันเปรี้ยวกว่าอ่ะเผ็ดกว่าด้วยอ่ะก็จริงก็จริงเดี๋ยวตอนนี้นะคะกำลังจะเดินไปแถวๆละแวกนี้เขาเหมือนเขามีงานนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันเป็นงานอะไรเพราะว่ามันจะซื้อของกินเข้าบ้านของกินเล่นกรุบกริบเล็กน้อยนะคะก็คือนั่นแหละเที่ยวของวันไปกินอีกแล้วค่ะทุกคนตามนั้น
I've been sleeping through the long nights. I've been shining in the sunlight.
กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะแล้วก็คือเปลี่ยนชงเปลี่ยนชุดแล้วเนาะทุกคนวันนี้คือแบบตะลุยหลายที่มากคือแบบเที่ยวตั้งแต่แบบบ่ายๆจนแบบตอนนี้เป็นเวลาประมาณสามทุ่มอ่ะทุกคนอ่ะให้ดูผิวคือไบร์ทอ่ะไม่ได้ซับขนาดนั้นทุกคนเพราะว่าเออเราก็แบบ feel แบบถ่ายๆแต่อาจจะมีแบบอ่ะแทบแทบเหงื่ออะไรอย่างเงี้ยช่วงเวลาแบบว่าเออเราแบบถ่ายลงถ่ายรูปใช่ไหมแต่จะบอกว่าเนี่ยทุกคนจะสังเกตได้ว่าปริมาณ cushion นะคะยังมีความเหลืออยู่เลยแล้วรอยตรงนี้ก็คือยังปกปิดได้ดี ใต้ตาก็ยังไม่ crack ผิวยังสวยอยู่อะทุกคนเข้าใจ feel ไหม โดยรวมแล้วนะคะ คือถือว่าแบบเป็น cushion ที่ใช้แล้วชอบมากๆ เพราะว่าผิวสวยจริงๆ ทุกคนดูดิ ดีงามมากเลยอะ ใช้ชีวิตไปประมาณแบบประมาณหกเจ็ดชั่วโมงอะผิวยังได้ขนาดเนี้ย และที่สำคัญวันนี้ไม่ได้เซ็ตแป้งด้วยนะคะ อ่ะ ผมปิวแล้วหนึ่ง ยังไงก็ฝาก cushion ตัวนี้ไว้ด้วยนะคะทุกคน หวังว่าเพื่อนๆอ่ะ จะชอบกัน และถ้าใครที่ชอบงานผิวสวยๆ ติดทน ผิวฉ่ำหน่อยๆเนี่ย แนะนำว่าอย่าลืมไปจัด ยังไงนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปแล้วไม่ไหวมากง่วงมาก บ๊ายบาย
I feel higher than a mountain, all because of you. You and I were so.